สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมผมคลื่นมุกดาหารนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆเข้าครัวด้วยครับผมเช้านี้นะครับผมเป็นอาหารเบาๆนะครับสดตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับผมจะเป็นข้าวต้มนะครับผมประเภทข้าวต้มนะครับอ่ะตามมาชมนะครับผมว่าจะเป็นข้าวต้มอะไรนะครับผม คลื่นมุกดาหารจะพามากิน อร่อยนะครับถ้าใครได้กิน เช้านี้นะครับผมเช้าวันเสาร์นะครับ ก็จะเป็นข้าวต้ม นี่ครับ ปลาช่อนครับผมปลาช่อน ทอดไว้นะครับผมทอดไปแล้วปลาช่อนนะครับผม เป็นอาหารอุ่นๆร้อนๆสดนะครับก่อนไปทำงานนะครับผม นี่คือส่วนประกอบเครื่องปรุงต่างๆนะครับผมอ่ะ ตามมาชมกันเลยนะครับ ตั้งหม้อก่อนนะครับ เติมน้ำลงหม้อครับ ทำเป็นน้ำซุปก่อนนะครับ เปิดแก๊สครับ รอน้ำไปเดือดก่อนนะครับปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ดูน้ำในหม้อเดือดยังครับ โอ้ เดือดแล้วครับ รากผักชีทุบแล้วก็ซุปก้อนนะครับลงไปครับ เกลือป่นสักเล็กน้อยนะครับ จะเค็ม ปิดฝาไปก่อนนะครับ ช่วงรอน้ำครับผมไปเตรียมข้าวกันเลยนะครับ ก็สวยหุงนะครับ ตักข้าว ลงในชามครับผม เอาพอดีอิ่มนะครับวันนี้มื้อเช้าเบาๆนะครับไม่ไม่หนักนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ข้าวของเรานะครับ ปลาช่อนที่ทอดไว้นะครับ แกะเอาเนื้อนะครับ ก้างที่ทอดออกไปนะครับก้างที่ตรงกลางครับ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับท่านที่ฟันดีก็เคี้ยวได้นะครับ สำหรับ มื้อหนึ่งอิ่มเช้านะครับ ประมาณนี้ครับ โรยขิงซอยลงไปนะครับเพิ่มความหอมนะครับ สำหรับเมนูข้าวต้มนะครับข้าวต้มปลาต้องใส่ขิงครับ โรยขึ้นช่ายและผักชีหั่นนะครับ ลงไปที่ชามข้าวนะครับ พริกไทยป่นนะครับ ซอสปรุงรสใส่เล็กน้อยนะครับ กระเทียมเจียวนะครับเพิ่มความหอม นำชามข้าวของเรา ไปราดน้ำซุปนะครับ หม้อน้ำซุปของเรานะครับ น้ำซุปของเรานะครับ ตักน้ำซุปครับผมลงราดที่ชามข้าวนะครับ ร้อนๆนะครับอุ่นๆร้อนๆซดนะครับผม ในขณะที่ ฤดูกาลบ้านเราฤดูหนาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้าวต้มปลาช่อนนะครับ จะชิมดูก่อนนะครับรสชาติได้ยัง อร่อยหรือยังครับตามที่เราต้องการนะครับ ชิมกันครับ เติมน้ำปลาใส่จังน้อยนะครับ จืดอยู่นะครับ เติมผักชีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพิ่มความหอมนะครับ ข้าวต้มปลาช่อนของเรานะครับ สำหรับข้าวต้มปลาช่อนทอดนะครับผมชามนี้ก็พร้อมที่จะซดนะครับผมก่อนที่จะไปทำงานเช้าๆนี้นะครับผมอุ่นๆร้อนๆนะครับ ก็ เป็นว่าเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผมผมคลื่นมุกดาหารนะครับผมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กระผมด้วยนะขอรับ <laughs> เช้านี้ก็มาอรุณสวัสดิ์นะครับผมก่อนไปทำงานด้วยข้าวต้มนะครับ ต้มชามนี้นะครับข้าวต้มปลาช่อนนะครับผม ต้องลาท่านผู้ชมเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเจอกันคราวหน้านะครับผมขอกล่าวว่า อรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับเจอกันคราวหน้านะครับผมสวัสดีครับ